สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ ที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับ อยู่ที่วัด ป่านะครับ วัดป่าใน เมืองสกลนครครับ ทางเข้าเมืองนะครับ นี่ครับเป็น เจดีย์นะครับ เจดีย์ รูปทรงนะครับ คล้ายๆดอกบัวนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ นี่บรรยากาศรอบข้างก็ ร่มเย็นนะครับ นี่ก็ เป็น เป็นสลักหินนะครับ เมื่อสร้างเมื่อ เจดีย์นี้สร้างเพื่อบรรจุอัฐิของหลวงปู่หลุยนะครับ จันทสาเถระนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ผู้ซึ่งเป็นเถระ ชั้นผู้ใหญ่ฝ่าย วิปัสสนานะครับ ธุระศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ ปุริ พระเถระ หลวงปู่หลุย เป็นผู้ มีปฏิปทาน ชอบจาริกไปที่ในที่ต่างๆนะครับ ตลอดถึง วาระสุดท้ายแห่งชีวิตนะครับของท่าน เมื่อท่าน มรณภาพและได้รับ พระราชทานเพลิงศพนะครับ แล้วพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมี พระราชกระแสรับสั่งว่า ควรสร้างเจดีย์ ที่วัดป่าสุธาวาส อำเภอเมืองสกลนครนะครับ นี่ นี่ก็เป็นอัฐิของหลวงปู่มั่นนะครับ ที่จะได้อยู่ใน พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับ ร่างเจดีย์นะครับ ด้วยพระองค์เองโอ้โห อันนี้กองก็เป็น นี่ครับ ก็เป็นฝีพระหัตถ์ของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับนี่สวยงามมากครับ ท่านพระองค์ทรงออกแบบเองนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ไปชั้นล่างก่อนนะครับ นะครับเขาให้ถอดรองเท้านะครับผมก็ต้องถอดไว้ตรงนี้นะครับ นี่ เข้าไปดูด้านในนะครับ ครับเป็นรูปหินอ่อนนะครับ นี่ นี่ก็เป็น ลายเซ็นของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ เป็นพระราชทานของพระองค์ ครับ ว้าว เป็นรูป แกะสลักหินอ่อนนะครับ สวยงามมาก ใน ครับ เป็นฐานพุทธรูปนะครับ เย็นมากครับไม่ร้อนเลยครับข้างใน ครับเกจิอาจารย์ คณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับ หลวงปู่เสาแล้วก็ หลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่หลุยนะครับ สามท่านนะครับ นี่ ผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับทีนี้ เป็นรูปปั้นนะครับด้านบนผมเคยมาทางครั้งหนึ่งแล้ว ครับ บรรยากาศก็ดีมากครับ ขึ้นด้านซ้ายดีกว่าครับ นะครับ ข้างบนก็สามารถเดินอ้อมได้นะครับ นี่ ครับ ใครจากมากราบไหว้นะครับผ่านสกลนครนะครับ วัดป่าสุธาวาสนะครับ มาจากเส้นบายพาส ก่อนเข้าในเมืองนะครับ ถึงไฟบายพาส ไฟแดง ก่อนถึงไฟแดงที่สามนะครับ สาธุครับ หลวงปู่หลุยนะครับเป็นรูปปั้นของหลวงปู่หลุยนะครับ เป็นเงาแสง ครับดูด้านด้านข้างก่อน ครับเป็น เครื่องใช้ของพระองค์นะครับของพระนะครับ นี่ เป็นบาตรเครื่องอัฐะ นะครับ ครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งครับ จันทสาโรหลวงปู่หลุยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ นี่ ครับ ข้างบน เป็นโคมไฟนะครับวงกลมที่มีโคมไฟครับข้างบน เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้า นะครับ อัฐโพธิคารนะครับ มีลูกคิดแล้วก็ไฟฉาย แล้วก็ไม้สีฟันนะครับน่าจะเป็นไม้สีฟัน เครื่องยาต่างๆครับ ครับ ที่ตะบันหมาก แล้วก็หมากพลูนะครับเครื่องมือ มีเครื่องมือ ครับเรืออัฐบริขาร นี่ น่าจะเป็นเครื่องแกะสลักไม้นะครับส่วนนี้ ครับ ใครผ่านไปผ่านมาสกลนครก็สามารถแวะได้นะครับ เป็น วัดที่ร่มเย็นนะครับอยู่ในตัวเมือง ครับ วันนี้ก็ เอาบุญ เอาบารมีมาฝากกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ